ครับเครื่องรับธนบัตรตัวนี้เป็น TK77 ของพี่พนุพงศ์นะครับ ส่งมาจาก อุดรนะครับ ก็คือเป็นโปรแกรมรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับที่ทาง ไอ ซี ที ให้มานะครับ ก็ มี ไวท์การ์ดในการ calibrate นะครับ ถ้าโปรแกรมรุ่นเก่ามันจะไม่มี white card นะครับ ซึ่งโปรแกรมใหม่อัปเสร็จมันก็จะค่อนข้างที่จะกินดีกว่าโปรแกรมเก่าเยอะนะครับ ก็มาดูนะครับ มีแบงค์โพลิเมอร์นะถึงแปดแบงค์นะครับ เราก็จะมีแบงค์ธรรมดาให้สามแบงค์นะครับ เก่าๆนะครับ แล้วก็แบงค์ห้าสิบ สองแบงค์นะครับ แบงค์ร้อยสองแบงค์นะครับ เต็มแล้วนะครับ ก็ได้แค่นี้นะครับสำหรับใครที่ส่งมารอบหลังก็จะมีสติกเกอร์นะครับ เครื่องนี้รับแบงค์ยี่สิบโพลิเมอร์ให้แล้วนะครับ ใครสนใจที่อยากส่งมาครับกับ Idea Service ก็ส่งมาได้นะครับ เบอร์ของร้านศูนย์แปดเจ็ดหกเจ็ดหกห้าหนึ่งเจ็ดศูนย์ช่อง YouTube Idea Service นะครับ เอฟ ซี มีส่วนลดครับ